เคยไหมครับ อยู่ในโรงเรียนที่เงียบๆ แต่เหมือนมีเสียงกระซิบดังขึ้นมา แล้วก็เริ่มมีคำถามในหัวว่า ใครนินทาใครอยู่วะเนี่ย ใช่ครับ มันคือเสียงนินทาข้ามห้อง แต่สิ่งที่น่ากลัวคือ มันไม่ได้จบง่ายๆ เพราะเมื่อเสียงนินทาเริ่ม มันก็เหมือนพลังงานดำที่ไม่มีวันหมด <laughs> บางคนก็พัฒนาไปอีกขั้น เขาไม่ได้เป็นแค่นักเรียนธรรมดา แต่เป็น Shadow Gossiper คนที่มี skill นินทาสามมิติ เดินไปทางไหนก็ได้ข่าวลับมาแบบ real time ถามว่าได้ยังไง เขามีศาสตร์ฝึกฝนมาแล้วครับ เดินผ่านห้องน้ำก็รู้ละว่าใครแอบกินขนมครู เดินผ่านโรงอาหารก็รู้เลยว่าใครชอบใครอยู่ และนี่คือศิลปะแห่งการนินทาที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และแน่นอนครับ podcast นี้ได้รับการสนับสนุนโดย Gossip Pro ผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยให้การนินทาของคุณชัดเจนขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยเทคโนโลยี Echo Filter จาก NASA ทำให้ทุกคำกระซิบดังชัดแม้อยู่ชั้น สาม รุ่นใหม่ล่าสุด Gossip Pro Max สองพันยี่สิบห้า รับรองว่านินทาเธอได้แม้อยู่ห้องพักครู